สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง RRN Channel อีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็ห่างหายกันไปนานแสนนานกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Home Sweet Home Survival อีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะมาเล่นเป็นผู้คุมนั่นเองนะครับผมในตัวละครผีพายนะครับเพื่อนๆก็ ฝากเพื่อนๆนะผมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าใครมารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมอ่า โอเคครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นด่านวัดร้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวเราไล่พังประตูกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ไอ้พังให้หมดเลยนะครับผม พังตรงนี้ด้วยนะครับผม โอ้โห ผมเจอปิ๊งกับ อ่า มิวมิวครับผมสามโอ้โห ตัวตัวปิ๊งนี่เหมือนจะเป็นตัว the best มากเลยนะผม โอ้โห จะชนะเขาได้ไหมครับเนี่ย อุ้ยโดนฟาดครับผม ต้องรีบเอาก่อนนะครับ เรียบร้อย สามลูกตายครับผม เรียบร้อยครับผมได้หนึ่งตัวครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปไล่ตัวอื่นต่อครับผม อ่าตั้งพิธีตรงนู้นครับผม มีตัวสวดไหมครับเนี่ย มีครับมิวมิวสวดครับผม โอเค อุ้ยเขาชุบเพื่อนแล้วครับผม โอ้โห อีกลูกหนึ่งครับผม อุ้ยอุ้ย หมุนหมุนหมุน เรียบร้อยครับผม ได้อีกหนึ่งตัวครับผม เหมือนมีตัวตั้งพิธีข้างล่างนะครับผม ลงไปล่ากัน เสียงอยู่แถวนี้ครับผมอุ้ยอยู่นี่ อุ้ยไม่ทันครับผม ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดแน่ๆ นี่แน่ อุ้ย ไอ้นี่มันเล่นเป็นนะ ไม่รอดครับผมไม่รอดไม่น่ารอด ไม่โดน อีกประมาณสองลูกครับเพื่อน เขาจะลงโอ่งแน่ๆเลย อ้าววนวนรอบแล้ววนรอบกันแล้ว อุ้ยมิวมิวตื่นฮะเฮ้ยชุบที อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อีกลูกเดียว โอเคโดนละ ปายากจริงๆเลยนะเพื่อน ก็ใครถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไม่แนะนำให้เล่น <laughs> เล่นยากมากๆเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห โอ้โหไม่โดนฮะ เรียบร้อยโดนแล้ว ปัก เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราไปเก็บตัวอื่นกันต่อเลยนะผม อยากซ้ำศพมิวมิวฮะ อุ๊ยอยู่ด้วยกันเลยฮะ เอาละเอาละ เอาละปิ๊ง เปลี่ยนตัวฮะ เอาเอากลับมาอีกกลับมาอีก กลับมาให้เราฆ่าฮะ โอเคฮะออร่าอยู่นี่ครับผม เปลี่ยนตัวฮะเปลี่ยนตัว อุ๊ย สวดเสร็จพอดีฮะ ใช่ตัวที่เราฆ่าต้นเกมไหมเนี่ย อีกสองลูกครับผม อุ้ยจะฟาดจะฟาด อุ้ยไม่ทันครับผม ไอ้นี่มันร้ายไอ้หมึกไอ้หมึกอยู่เฉย อยู่เฉย อุ้ยปลาไม่โดน ปลายากจริงครับเพื่อน อยู่นิ่งๆหน่อย เรียบร้อยโดนแล้ว นี่แน่ อยู่เฉย อยู่เฉย โอเคโดนแล้วครับผม เจอมิวมิวแล้วนะผมเอาซ้ำต่อเลยฮะ นี่แน่ ไม่รอดฮะไม่รอดแน่โอ้โหสายสิญจน์เยอะมากครับผม เรียบร้อย โดนฮะ อุ้ยมันช่วยเพื่อนมันฮะ ใจเย็นฮะ ใจเย็นฮะ โดน โดน โดนนะ โดนนะ ตัวนี้เป็นมุมที่ผีตัวนี้ปายากนะผม ถ้าไม่แม่นจริงๆนะ เรียบร้อยฮะ อีกสองตัวที่เหลือฮะ อยู่ไหนเอ่ย ทุบพิธีเห็น เห็นออร่าแถวนี้ฮะ ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆ นั่นไงฮะ มิวมิว ไม่น่ารอดฮะตัวนี้ ไม่น่ารอด ไม่โดนด้วย โดนแล้ว โดนแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับผม เหลือปิ๊งตัวสุดท้ายครับผม ไม่รู้ตัวนี้จะอยู่ไหนฮะ ตัวนี้อยู่ไหนครับเนี่ย ตัวนี้เหมือนจะสวนนะครับผมหรือเปล่าครับผม ผมเห็นออร่าคนอยู่ตรงนู้นนะครับผม อ่า ไม่ได้สวดครับผม อุ้ย เขาไปชุบเพื่อนครับผม เวรกรรมแล้ว เวรกรรมแล้ว ไม่น่าทันนะครับเพื่อนๆนะ เรียบร้อยครับผม เอาตัวนี้ต่อเลยฮะ เรียบร้อย เอายืนให้ค่าเลยฮะจังหวะนี้ ยืนมอบฮะ ถึงกับยืนมอบกันเลยทีเดียว โอเค เรียบร้อยฮะ แจ็คพอตเจอกันพอดีฮะ ไม่รอด ไม่รอดฮะ ลูกสุดท้ายฮะ ลูกสุดท้ายครับผม ไม่รอดครับผม ไม่รอด ย้ำอีก ย้ำอีก <laughs> ย้ำ ลงทัน บึ้ง <laughs> เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เก็บสี่แล้วผม อ่า ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผม อ่า โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าใครมารับชมใหม่ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า